ผมเกือบคิดสั้นเพราะสะเก็ดเงิน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ สมุนไพรช่วยรักษาให้ชายผู้นี้ให้หายจากสะเก็ดเงินมาแล้ว3 ปี ไม่กลับมาเป็นอีก จากคนที่หมดสิ้นความหวัง สมุนไพรตราบ้านหมอละออก็จุดแสงสว่างและสร้างความสุขให้กับชีวิตของเขาได้อีกครั้ง
สวัสดีครับ ผมนกรเอียดศรีชายนะฮะ ชื่อเล่นชื่อนก ตอนนี้ปัจจุบันก็อายุ 58 ปีแล้ว ถ้านับถึงตอนนี้เลยผมเชื่อประมาณ 30 ปี ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลย เริ่มจากศีรษะก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ลามไปเรื่อยๆแล้วแต่ที่เขาอยากจะไป ค่อนข้างทรมานกับการใช้ชีวิตนะ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องออกไปสู่สังคมข้างนอก และโรคตัวนี้มันชอบโชว์เหลือเกิน ชอบออกมาให้เขาเห็นตรงโน้นตรงนี้ฮะ ทำให้เรามีความรู้สึกว่า ขาดความมั่นใจไปในหลายอย่าง และกิจกรรมหลายๆอย่าง เราก็ไม่สามารถที่จะไป ทำร่วมกับคนอื่นได้ ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นปมด้อยอย่างหนึ่ง ก็ต้องเหมือนมีบางครั้งนะฮะ เราหัวเราะเรายิ้มเราสนุกแต่ลึกๆมันก็ยังติดส่วนนี้อยู่ มันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า เหมือนมีปมในใจอยู่ตลอดเวลา นะฮะ และถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยมันดู อาจจะหายบ้าง อาจจะเป็นบ้างอะไรเงี้ย จนทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าหายแล้วมั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่หายสักครั้ง จนทำให้เราไม่สามารถไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆในหลายๆอย่างได้อะ มันเลยเป็นปมในใจมาตลอด เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ 70% เลยนะ แทบจะไม่มีที่ว่างเลย นะครับ มันเริ่มตั้งแต่เป็นที่ศีรษะ ที่หน้าตามแขนและบริเวณในตัวเราด้วย รวมถึงหนักสุดก็คือที่เท้า นะฮะ ตอนเป็นหนักๆ แม่ผมเห็นนี่ถึงกับร้องเลย ว่าผมยังอยู่ต่อได้ไหม แม้แต่ตัวผมเองยังคิดเลยว่าจะทำยังไง ผมกินยาไม่หาย ทายาไม่หาย ผมคิดวิธีอย่างหนึ่งคือว่าผมตายแล้วเผามันไปพร้อมกับผมเลยดีกว่า มันจะได้จบ แต่หลังจากนั้นไม่นานผมได้ไปศึกษา พอศึกษาเสร็จทำให้ผมรู้ว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่เป็น คนเป็นกันเยอะมาก บางครั้งคนในวงการ หรือว่าคนในสังคมดังๆเนี่ยเขาเป็นแต่เขาไม่สามารถออกมาพูดได้อะ ผมเลยมีความรู้สึกว่า ต้องอยู่ต่อ อยู่ต่อเพื่อที่จะหาอะไรบางอย่างทำอะไรบางอย่างให้เราหายจากโรคนี้ และเคยใฝ่ฝันมากว่าถ้าเกิดหายจากโรคนี้ก็จะพยายามแนะนำนะฮะให้กับ เพื่อนๆ ที่เขาเป็น ได้หายจากโรคนี้เหมือนกัน เพราะว่าพอหลังจากหายหรือมันหายเมื่อไหร่ผมเชื่อคงจะมีความสุขและกิจกรรมหลายๆอย่างที่เราอยากจะทำเราก็จะได้ทำ นะฮะ ตอนแรกเลยเนี่ยผมใช้ยา ปัจจุบันก่อนทาแล้วเนี่ยก็ได้คุยกับหมอคุยจนกระทั่งว่าไปคุยกับหมอระดับประเทศเลย ที่เก่งระดับประเทศอยู่ที่โรงพยาบาลระดับประเทศที่ถือว่าโรงพยาบาลระดับผิวหนัง ของประเทศไทยเลยเป็นจุดนี้ถ้าเกิดไปที่นี้ไม่หายผมเชื่อผมไม่ต้องไปไหนแล้ว แล้วผมได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับหมอหลังจากเข้าไปพบหมอผมก็ถามว่าผมเป็นอะไรครับ หมอบอกเป็นสะเก็ดเงินผมถามว่าหายไหม รักษาหายไหมหมอบอกทำใจได้เลยคุณไม่หายแน่ ให้อยู่กับมันอย่างมีความสุขไปตลอดชีวิตโอ้โหผม ที่เครียดเลยระดับหมอระดับนั้นเขาพูดกับผมคำนี้นะคือผมก็ถือว่าคงจะหมดแล้วล่ะหลังจากที่ รักษาแผนปัจจุบันมาเนี่ย หายบ้างไม่หายบ้างหายบ้างไม่หายบ้าง ผมคิดว่า ยาที่ใช้นี่ถ้าคิดเป็นเงินผมว่าหลายแสนนะ มันยังไงก็ไม่หายก็เลยตัดสินใจว่าหรือเราจะมาใช้แบบไทยๆนะฮะเป็นพวกสมุนไพรอะไรดีกว่าผมก็พยายามศึกษาเกี่ยวกับว่าสมุนไพรไทยบ้านเราเนี่ย ที่ไหนจะรักษาได้บ้าง สุดท้ายเนี่ยผมก็มาเจอ เนี่ยสมุนไพรบ้านหมอละออง นะครับผมก็เลยพยายามที่จะติดต่อเขานะครับว่าให้หมอก็ดูว่าแบบนี้หายไหมคือหมอปัจจุบันนี้แน่นอนนะไม่หาย ผมก็พยายามหาที่จนสุดท้ายไปเจอพอเจอเสร็จผมไปเลยนะ ผมรีบขับรถไปกลางคืนเลยจากกรุงเทพเพื่อจะไปเพชรบุรี นะครับไปเพชรบุรีผมก็โทรเข้าไปกลางคืนแล้วเขาบอกว่าเอาไม่ให้มาพรุ่งนี้ ออกมาพรุ่งนี้ผมด้วยความที่โรคสะเก็ดเงินเป็นอะไรที่คันมาก คันบางครั้งคันเกาจนเลือดเต็มเล็บเลยยังไม่หยุด ผมเลยเข้าไปพักที่โรงแรมด้วยความคันผมไม่รู้จะทำไง ผมเปิดน้ำร้อนเอาที่ร้อนกว่าปกติแล้วกัน ผมไม่ได้นอนมาหลายคืนผมลงไปนอนแช่ผมหลับในอ่างน้ำเลย วันนั้นถ้าผมจมไปตายก็จมไม่ได้เจอหมอละออแต่บังเอิญผมไม่เป็นไรแล้วพอตื่นมาปั๊บผมก็มานอน บนเตียงเนี่ยเต็มไปด้วยสะเก็ด สะเก็ดเต็มเลย ผมก็เลยเครียดมากผมเลยรีบขับรถเลยทานข้าวเสร็จผมรีบขับรถไปที่บ้านหมอละออเลยมีโอกาสไปพบกับเภสัชกรอุตสาผมไปถึงถอดเสื้อให้ท่านดูเลยบอกว่า พี่เป็นอย่างนี้หายไหม แกบอกว่าหายนะ ถ้าเกิดใช้ตัวเนี้ย ผมก็เลยคิดในใจเหมือนเดิม ว่าไม่หายแน่ ในใจเราคิดอย่างนั้น แต่หลังจากที่ กลับมาวันนั้นนะฮะ ที่ผมได้มานะฮะ คำแนะนำจากพี่เภสัชกรแล้วก็ กับยาที่ผมเอาติดมาเนี่ย ผมก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรนะฮะ ก็มาใช้ทาน หลังจากนั้นไม่นานสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ผมหาย ผมหาย พอหลังจากนั้นพอหายมันรู้สึกดีใจนะ หายจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันจะเหมือนยาที่เราเคยใช้ไหม หายแป๊บๆทำให้เราดีใจแป๊บๆ ผมก็เลยใช้เวลาอยู่กับมันสักพัก คือตอนนั้นผมใช้ รู้สึกจะเป็นยาดองมะกรูด นะครับ ยาดองมะกรูด พี่เภสัชก็บอกว่าสาเหตุของการเป็นเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากความสมดุลในร่างกายเราเนี่ยมันไม่สมดุลกันนะครับ ผิวหนังเราเนี่ยของคนทุกคนเนี่ยเขาจะลอกตลอด ลอกกัน 3-4 วันลอกทีม แต่มันไม่ใช่ลอกเป็นแผ่น มันค่อยๆลอกไปเรื่อยๆ แต่ของเราเนี่ยความสมดุลมันผิดพลาด มันลอกทุกนาที มันลอกตลอด ลอกจนไอ้อันแรกยังลอกไม่เสร็จข้างหลังลอกมาแล้ว มันเลยทำให้เป็น ผมคิดว่ามันเป็นในแบบนั้น แต่พอเราได้ทานยาดองมะกรูดของบ้านหมอละออ มันเข้าไปปรับสมดุลในร่างกายเรา แต่ผมโชคดีอย่าง เป็นคนไม่ชอบทานอาหารทะเล นะฮะ โรคนี้กับอาหารทะเลไม่ถูกกัน พอผมทานเข้าไปปั๊บ เหมือนกับจะ หายขึ้นหายขึ้นเรื่อยๆ ผมใช้2ตัวก็คือยาดองมะกรูดนะฮะ เพื่อรักษาจากภายใน แล้วก็เป็น บาล์มนะฮะ ทาเพื่อที่จะให้มันไม่เป็นตะเข็บ หลังจากใช้2อันนี้นะครับ สักประมาณขวดแรกผมรู้ผลเลยว่า ผิวหนังที่มันแตก มันเริ่มกลับเหมือนเดิม กลับเหมือนเดิม กลับเหมือนเดิม จนผมบอกใช่หรือเปล่า แต่หลังจากที่หายเป็นปกติ ผมก็ทานต่อไปเรื่อยๆ ประมาณ3ขวด นะครับ อันนี้ก็ทานเรื่อยคือจะมาเป็นคู่นะครับ มาเป็นคู่ มาเป็นคู่ อีก3ขวด ผมรวมแล้วผมทานเนี่ยประมาณ4ขวดเอง ตั้งแต่ปี 2017
ตอนนี้หายมา 3 ปีแล้ว
ตอนนี้หายมา3ปีแล้วค่อนข้างแน่นอน แม่อยากจะโชว์เลย <laughs> แต่เดี๋ยวจะเอาภาพนิ่งให้ดูที่ผมเคยถ่ายไว้ กับตอนนี้เป็นยังไงนะครับ อันนี้ต้องการันตีจริงๆ ความรู้สึกผมว่ายาหมอละออเนี่ย2ตัวเนี้ยช่วยผมหายเป็นสะเก็ดเงินนะครับ และผมคาดหวังว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่เป็นนะฮะ ช่วยกันบอกต่อหรือแชร์ต่อคลิปนี้นะครับ ให้กับคนที่เขาเป็นได้รับรู้รับทราบเนี่ย ผมถือว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนมาก และเราจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง เราจะได้เข้าสู่สังคมอย่างมีความสุข สามารถไปเล่นน้ำทะเลได้ไปลงสระว่ายน้ำได้ปกติเหมือนคนอื่นทั่วไปนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมประสบมา3ปีหลังจากที่ผมหายนะ